สวัสดีครับผม มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกันกับคนเมืองศรี ทางช่อง YouTube หนุ่มศรีสะเกษพลังบวก อี พี นี้มาเว้ามาจากันเรื่องของเทพธิดาน้อยอุ๋งอิ๋งคือเก่าคือเดิม เป็นจังได๋แน่น้อครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผู้ใดได้ไปเบิ่งไปแยง หรือได้เบิ่งคลิปวิดีโอต่างๆ ทางช่อง YouTube ในเครือข่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนเราก็สิได้เห็นว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้ทำการแสดงปิดท้ายในการทัวร์กทม คืนนี้ไปแสดงอยู่วัดสองคอน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา นับว่าเป็นเทพธิดาน้อย ที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำให้ความฮัก ให้ความแพง ให้ความศรัทธาเป็นอย่างมาก สังเกตจากการต้อนรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง หลังจากที่เดินทางไปถึงสนามที่ทำการแสดง แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็สิได้รับการตอบรับ ได้รับการต้อนรับที่บ่เคยมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นกับหมอลำวงใดมาก่อน มีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งผู้เดียวที่มีปรากฏการณ์แบบนี้ นี่จังสมฉายาว่าขวัญใจมหาชนโดยแท้ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ หลังจากที่ทำการแสดงเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งยังทำตัวเหมือนเดิม คือหยัง ส่งมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ส่งแฟนคลับ เอฟ ซี นั่งถ่ายรูปทักทายพ่อพ่อแม่แม่ผู้ที่มาให้กำลังใจ ถ่ายหน้าเวทียังบ่แล้ว ไปถ่ายหลังเวที ถ่ายก่อนขึ้นรถ บ่ว่าลงรถ ขึ้นเช็คเสียง ขึ้นทำการแสดง หลังทำการแสดงขึ้นรถกลับ ล้วนแล้วแต่มีแฟนคลับ เอฟ ซี นำสิ่งของต่างๆมาให้ เป็นศิลปินคนเดียวที่ได้เห็น เป็นปรากฏการณ์สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้เกิดขึ้นในวงการหมอลำ ศิลปินคนอื่นๆเฮายังบ่เห็น ที่ให้การต้อนรับถึงขนาดนี้ ต่อแถวถ่ายรูปถึงขนาดนี้ เพราะหยัง เฮาเห็นหลายศิลปินผู้ดังๆ ไปทำการแสดง ฟ้าวไปฟ้าวกลับฟ้าวขึ้นรถ ย้านแต่คนเห็นหน้าเห็นตา ย้านแต่คนได้ใกล้ ศิลปินเหล่านั้นจึงไม่ ไม่เป็นที่นิยมหรือเป็นขวัญใจมหาชนโดยแท้จริง อย่างอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นขวัญใจมหาชนโดยแท้จริง บ่มีหยังมาเป็นสิ่งตะขิดตะขวางใจบ่ให้เอิ้นว่าขวัญใจมหาชน เป็นนางฟ้าหน้าฮ้านของแท้ เพราะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งออกมาทำการแสดง เฮาสิเห็นว่ามิตรหมอแคนแฟนหมอลำต่างขยับเนื้อขยับโตเข้าไปใกล้ชิดขอบเวทีให้มากที่สุดให้นานที่สุด ไปหยัง เอาทิปไปให้ เอาสิ่งของไปให้ ไปจับไม้จับมือ โชว์เจ้าของเพียงแค่สี่ห้าเพลง นั่งรับทิปมอบเป็นชั่วโมง มีแต่คนอยากเอาเงินมา แปลกจากศิลปินคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดเจน ศิลปินคนอื่นได้ชั่วครั้งชั่วคราวชั่วประเดี๋ยวประดาว อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้สู้มือได้ทุกวัน ลงรถก็ได้แล้ว ขึ้นเช็คเสียงเช็คซาวด์ก็ได้ ทำการแสดงก็ได้ หลังทำการแสดงก็ได้ คือได้ทุกอิริยาบถก็ว่าได้ สำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง นี่ล่ะคือซุปเปอร์สตาร์หมอลำลูกทุ่ง หรือลูกทุ่งหมอลำ อย่างแท้จริง ทุกแพลตฟอร์ม ในสายข่าวบันเทิง ต้องยกให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นอันดับต้นๆ ในชั่วโมงนี้ ใครๆหรือไผก็อยากได้โต บ่ว่าจะเป็นโฆษณาต่างๆก็อยากได้ ไปรีวิวสินค้าก็อยากได้ ติดอยู่แต่ว่าเวลามันไม่เอื้ออำนวย เพราะงานอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมีเต็มทั้งปี เฮ็ดให้ศิลปินผู้อยู่ร่วมวงสาวน้อย หรือว่าลูกทีมบ่ว่าสิเป็นลูกทีมในวง บุคลากรในวง มีงานทำทุกวัน มีเงินทุกวัน ก็เพราะอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ตัวนี้ปฏิเสธบ่ได้ อี พี นี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำไว้แต่เพียงส่ำนี้ อี พี หน้าพบพ้อกันใหม่ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube หนุ่มศรีสะเกษพลังบวก พ้อกัน อี พี หน้าสบายดีครับผม